สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ก็พบกับวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ในเช้าวันนี้เองเราอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด นะคะ พระธรรมอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด พระวจนะในเช้าวันนี้จะหนุนใจเราอย่างไร เรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ อพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบหก ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงสั่งสอนจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายจงรักษาวันสะบาโตของเราไว้ เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้า ผู้ได้ ผู้ใดกระทำเจ้าให้บริสุทธิ์ ผู้ได้กระทำเจ้าให้บริสุทธิ์ เหตุฉะนั้น เจ้าทั้งหลายจงรักษาวันสะบาโตไว้ เพราะเป็นวันบริสุทธิ์สำหรับเจ้า ผู้ใดกระทำให้วันนั้นเป็นมลทินจะต้องถูกลงโทษถึงตาย ถ้าผู้ใดทำการงานในวันนั้น ผู้นั้นจะต้องถูกกำจัดออกเสียจากพรรคพวกของตน จงทำงานแต่ในกำหนดหกวัน แต่ในวันที่เจ็ดเป็นวันสะบาโต เป็นวันหยุดพักสงบ เป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเจ้า ผู้ใดทำงานในวันนั้นต้องถูกลงโทษถึงตาย เหตุฉะนี้ ชนชาติอิสราเอลจึงถือวันสะบาโตตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขาเป็นพันธสัญญาเนื่องนิจ จากพระวจนะในเช้าวันนี้เองนะคะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่าเพราะรักจึงอยากให้หยุดพักนะคะ ในบทนี้เองนะคะ พระเจ้านะคะได้สั่งให้โมเสส นั้นตั้ง เบซาเลตกับโอลีอาหับนะคะ ให้เป็นผู้ดูแลการสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่พระเจ้าสั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็ยังพูดถึงพระเจ้ากำหนดให้ชนชาติอิสราเอลนั้นพักในวันสะบาโตนั่นเองนะคะ เพื่อประกาศว่า เขาคือประชากรของพระเจ้า หรือว่าชนชาติอิสราเอลนั้นคือประชากรของพระเจ้านะคะ จากพระวจนะในเช้าวันนี้เองเราขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องที่รักว่าพระองค์นั้นทรงประทานความรักให้กับเรากำหนดให้มีวันสะบาโต เพราะว่าสมัยนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องอ่าหรือว่า คนทั่วไปเขามักจะทำงานเจ็ดวันนะคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเขาก็จะทำงานทั้งเจ็ดวัน และบางครั้งก็อาจจะทำโอทีไปด้วยเกือบทุกวันแทบจะไม่มีการแทบจะไม่มีวันหยุดพัก แต่ขอบคุณพระเจ้าในฐานะในที่เราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้าในพระคัมภีร์หรือว่าพระเจ้าคำของพระเจ้าก็ได้หนุนใจเราเราแล้วว่าพระเจ้าสร้างโลกหกวันและในวันที่เจ็ดพระเจ้าต้องการให้ลูกของพระองค์นั้นหยุดพัก ซึ่งในพระวจนะก็หากเราอ่านต่อไปนะคะ จะพูดถึง พระเจ้าบอกว่าการแยกใช่ไหมคะการแยกเพื่อการหยุดพักเนี่ยเป็นการแยกออกจาก สิ่งที่เราจะทำจากชีวิตประจำวันเพื่อที่เราจะมาจดจ่อกับพระเจ้าเป็นวันที่บริสุทธิ์นะคะเป็นวันที่เราจะพักจากสิ่งทั้งปวงเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เองนะคะไม่ว่าในปัจจุบันนี้หรือว่าเวลาเรามี เครื่องจักรอะไรต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆพอเวลาเราใช้งานหนักๆใช่ไหมคะ เราเมื่อเราใช้งานหนักๆหรือว่านานๆมันก็จะพังได้ใช่ไหมคะเครื่องก็จะร้อนแล้วก็อาจจะระเบิดต่างๆแล้วสำหรับร่างกายของเราล่ะ ร่างร่างกายของมนุษย์หากทุกๆวันเราทำงานทุกๆวันไม่มีวันหยุดพักไม่มีวันหยุดจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราพี่น้องที่รักพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าเพื่อที่จะมีโอกาสรับใช้พระเจ้านะคะในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเองก็ควร แสดงว่าเราคือลูกของพระเจ้า เรา จะ ใช้เวลากับพระเจ้า พระเจ้าสร้างให้เราสร้างหกวันให้เราที่จะทำงานหรือว่าที่จะใช้เวลากับครอบครัวแต่วันที่เจ็ดใช่ไหมคะเป็นวันที่เราจะพักผ่อนพักผ่อนในที่นี้หมายถึงว่าเราจะพักจิตวิญญาณของเราเราจะเติม เราจะเติม จิตวิญญาณของเราให้เต็มล้นด้วยพระคำของพระเจ้าเราจะใช้เวลากับพระเจ้าอย่างเต็มที่เราจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราเข้าพักสงบในพระเจ้านะคะฉะนั้นแน่นอนว่ามันมีวิธีง่ายๆนะคะที่เราจะหยุดพักโดยเริ่มจาก การใช้เวลากับพระเจ้านะคะแยกตัวออกจากมลทินนั่นแสดงว่าในชีวิตประจำวันเองมันมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เราต้องคิดหรือว่าความกังวลและที่สำคัญยัง เราอาจจะทำบาปโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามนะคะแต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นวันที่เราจะมอบให้กับพระเจ้าเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นหนึ่งวันที่เราจะต้อง เต็มที่กับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าร่วมกันเช่นกันนะคะพี่น้องที่รักฉะนั้นอย่าหนุนใจพี่น้องแล้วก็ท้าทายพี่น้องทุกท่านนะคะที่จะหยุดพักเพื่อพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์เรา ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะมาร่วมนมัสการด้วยการใช้เวลากับพระเจ้าด้วยกันรับฟังพระคำของพระเจ้าจากผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะมาร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันแล้วก็สามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรด้วยกันนะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่หนุนใจให้ลูกทั้งหลายนั้นที่จะหยุดพักสงบในพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระคุณความรักโปรดทรงเสริมกำลังแล้วก็โปรดทรงให้สติปัญญากับพี่น้องของเราทุกท่านในการดำเนินชีวิตเองที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและที่สำคัญที่จะเห็นถึงความสำคัญที่พระองค์นั้นทรงประทานวันสะบาโตให้กับเราทุกคนขอบคุณพระองค์อย่างมากมายสำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงมอบวันเวลาการหยุดพักให้ลูกทั้งหลายเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระองค์สรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ด้วยเช่นกันขอบคุณพระองค์ขอให้ พระองค์นั้นที่จะได้รับเกียรติจากชีวิตของลูกทั้งหลายด้วยเช่นกันอธิษฐานกราบทูลเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ